สวัสดีครับแฟนหางไม้ไผ่หวานนะครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับวันที่สอง นะครับทาง ช่อง เอารายการบั้งไฟมาอยู่สามบ้านด้วยกันนะครับ บ้านแรกนะครับก็คือบ้านผิผ่วนอำเภอค้อวังนะครับ มีบั้งไฟเข้าร่วมแข่งขันอยู่สิบเจ็ดบั้งคือหนึ่งสอเอเอ สองสอสว่าง สามนาซาประเทศไทย สี่ไวระเริง ห้าเสียถาสังลุย หกซุปเปอร์เฮงบวกเทปปากเก้าเก้าบวกซ่องดูฮี เจ็ดสอสวรรค์สาง แปดน้องเจเจ เก้าเคยวังหิน สิบสอราชวงศ์ สิบเอ็ดพรไพลิน สิบสองท้าวผาแดง สิบสามวุฒิชัย สิบสี่กรุงอีสาน สิบห้าดงบังยุคใหม่ สิบหกเสียโจสังลุย สิบเจ็ดโจเจริญนะครับตุลาการโดยรอยลำชีและกะ พญาแท่นใบอ่อนนะครับ บ้านต่อมาคือบ้านโนนกอกนะครับ อำเภอเขื่องในนะครับมี บั้งไฟรวมรายการอยู่สิบแปดบั้งนะครับหนึ่ง สอแท็กเตอร์สองคุณลำไย สามเจนจิราสี่ภูมินรินทร์สิงห์ฟังสายห้าน้องโพทอง หกซุ่มสาวเมินเจ็ดชายนอนเดียว แปดสอลึกลับเก้าฟ้าไม้สอเหรียญทอง สิบนครตาลสุมสิบเอ็ดโหลเงินสิบสองสามเทพ สิบสามสอราชวงศ์ สิบสี่สาวน้อยเหินฝ่า สิบห้านพเก้า สิบหกวิศวการเกษตร วิทยาการเกษตรหรือวิศวการบินนอ สิบเจ็ดเพชรโนนสูงสิบแปดออดหน่อยลูกบันโพนนะครับตุลาการโดย พญาแกแดเมืองมหานะครับบ้านต่อมาก็คือบ้านโนนสะอาดนะครับอำเภอหนองฮีนะครับมีบั้งไฟเข้าร่วมแข่งขันอยู่สิบเจ็ดบั้งนะครับคือหนึ่ง น้องยิปโซเพชรอาริยาสองพรหมนรินทร์สิงห์ฟังสายสามทองภักดี สี่พนาทรัพย์บวกแอทเทวดาห้าปูสีเบิกฟ้า หกว่าหลังฝนเจ็ดซอแท็กเตอร์ แปดถ้ำเมาเก้าน้องฟอจูนสิบ ปีศาจแดงสิบเอ็ดเสียอามสังลุยสิบสองเด็กศิลป์ สิบสามเจเหมียวสังลุย สิบสี่เสือเองสิบห้าสืบจนสุด สิบหกน้องฟอร์ดหอมแดงสิบเจ็ดชานชัยน้ำแข็งหลอดนะครับตุลาการกับพญายตุตุหำแหลกกับกับสิมงคลราศีนะครับเป็นงานประเพณีนะครับ ก็ ขอให้แฟนทางไมไพวันทุกท่านไปนะครับสามบาท แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องน้อยๆนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับผม